ย่านมันเข่าข้อนี่ นี่ อู้ ทูปลาทูครับปลาทูอีก อุ้ย ลงไปกินเลย ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนานาสู้ปู่สุคนครับครับวันนี้ก็พามาอยู่ไม้ หนองประปาคือเก่าแล้วครับ ก็บ่ค่อยก็บ่รู้ว่าสิไปทางไหนครับว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่าพายุสีขาวครับตอนนี้ก็มืดมาแล้ว ก็เลยมาไม้นี้ดีกว่า ก็บ่รู้ว่าสิตกได้ส่ำใดนะครับ เอา แต่ก็เป็นหยัง มีลมอยู่มีลมอยู่ครับถ้ามันบ่มีฟ้าอิหยัง ถ้าฝนตกเฉยๆก็สู้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์ก่อนครับเอาแต่ตอนนี้ก็ ตกไปเรื่อยๆก่อนครับนี่ก็รู้สึกว่า กินดีๆอยู่นะครับปากกา ก็ได้ไปแต้มหนึ่งละใส่งามๆครับแล้วก็ลงไปก็มีอาการอยู่ไปไปติดตามรับชมเบิ่งครับว่าสิเป็นจังไดมื้อนี้ ว่าสิเจอ ปลาตะเพียนใส่ใหญ่ๆบ่หรือสิได้แต่ปากกากะแต่ว่ากับปลาตะเพียนก็บ่บ่หวังปานใดครับมันก็เข้าห่างๆแต่ขอนี่นะครับปากกานี่ใส่งามๆเนี่ยได้สักสิบแม่ขึ้นนี่โอ้เอาเมื่อไว้ปนครับไป ตกปลาครับยังครับยังมันสิ ฝนตกก่อนครับมื้อนี้ก็เล่นระยะ สี่จุดห้า คือเก่าน้ำลงหลายครับ ก็หลายก็ บ่ตื้นปานใดครับเกือบเม็ดอยู่ก็โอเค ตกได้ครับ สี่จุดห้า บาลานซ์แตะสองต่อขอคือเก่า ก็มีนะพี่ๆน้าๆก็มาว่าให้สอน ไอ้ตั้งตกบาลานซ์เนี่ยเพราะว่าที่จริงมันมีหลายๆช่องนะครับเฮ็ดไว้แต่ว่าถ้าว่าอยากให้ผมเฮ็ดก็เดี๋ยว เดี๋ยวสิหาโอกาสเฮ็ดให้อยู่ดอกครับ ครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดอยู่ครับแต่ว่ามันก็ที่จริงถ้าว่าอยาก ศึกษาก็ ผมก็ศึกษาในช่องอื่นๆคือกันล่ะตอนผมตกใหม่ๆก็เขาก็เฮ็ดมาเฮ็ดไว้หลายๆ หลายๆช่องเขาก็เฮ็ดไว้ครับการตั้งตกบ่เป็นไม้ไม้ตายบาลานซ์อิหยัง มีเกือบทุกช่องครับ แต่ช่องผมยังบ่ได้เฮ็ดนะครับเพราะว่าเห็นช่องอื่นเฮ็ดหลายแล้วก็เลย บ่ได้เฮ็ดนะ ไปครับนี่เล่นอยู่ครับ ปากกา แต่มีโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ็ดอยู่ครับเดี๋ยวสิเฮ็ดให้ดอก หาโอกาสก่อนเดี๋ยวช่วงนี้ตกปลาก่อน ช่วงนี้หาตกปลาไปก่อน เขาข้อได้นี่มันคือเล่น เป็นแต่เขาข้อแท้ย่านเขาข้อวะ จักฝนจักหนาวจักอีหยังเด้อ ไป จอกกัด ไหลไปไหลมาอยู่ครับโอ้ย จักเสียจังใดล่ะ อุ้ยอืม ปลาหยังวะ ปลากาคือกินแบบนี้วะแต่ก็กินแบบนี้ หลายตัวอยู่นะปลากาหน่อย กินแบบหายวับ ลงไปเล่นเลยครับแต่ว่าซับบ่ค่อยติด ปล่อยให้มันได้ไหลเบิ่งก่อนนะ ย่านมันเข่าข้อนะ นี่ อู้ ทูปลาทูครับปลาทูอีกแล้ว ปลาทูครับตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาทูครับ เอาตัวเดียวครับใส่ได้ตัวเดียว ตัวนี้ปล่อยครับ ปลาเข้าฝูงครับ แย่งกันมันสองตะขอครับ อาการทุนก็เลยแปลกๆว่าอยู่อาการทุนคือแปลกๆ ปลามันเข้าฝูงนี่เอง แต่มันคือมืดตึ๊ดตื้อมาเถอะเนาะ ปลากินดีๆครับฝนมาเนาะ โอ้ย ลงไปกินเลยครับ สวยงามครับสวยงาม ยังบ่ได้ตั้งอันนั้นสักเดี๋ยวพอตั้งซุ่มทุนแบบ บ่กินได้ไป เดี๋ยวเอาปลาก่อนเอาปลาก่อนครับ ปลาก่อนช่วงนี้ช่วงน้ำเดือดครับ ถ้าคำแล้วมันสิบ่กินเลยได้ปลากา ใส่งามครับ มีแต่แสงงามๆครับช่วงนี้ อุ้ยไม่น่าเอาไว้เลยก็ว่าอยู่ กินแปลกๆกินยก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 แบบนี้ ว่าอยู่ เออ ไม่เข้าเลย โอ้ยลงเม็ดแล้วครับ ตาย <laughs> ฝนลงเม็ดแล้ว โอ้ย ฝนลงเม็ดแล้วครับ <laughs> เรียบร้อยครับ หนักด้วยหนักด้วย <laughs> เออเอาเดี๋ยวดูสถานการณ์ฝนก่อนครับ ปลากำลังกินดีๆครับ เซ็งเลยเซ็งเลย หนักด้วยฝน เอาเอา จอกก็แตกออกมาแบบนี้ไปครับ เดี๋ยว อีกสัก เบิ่งสถานการณ์ก่อน เฮ้ยครับเซ็งเลย ปลากำลังกินดีๆครับ ปลากำลังกินดีๆฝนก็มาจอกก็มา อ๋อ เออ ฝนก็มา กินอยู่ครับกินอยู่ ฝนตกก็กินอยู่ แต่มัน การถ่ายทำยากแค่นั้นแหละ ย่านมันกล้องมันถือฝนครับ จนสุดดอกแล้วยังไม่ได้เหรอโอ้เบบี เออ เบบีครับ ปล่อยไป มาครับ ก็เรื่อยๆอยู่แต่มันสับบ่ค่อยติด ปลาขาวหน่อยว่า <coughs> ปลาขาวน้อยหรือเปล่า ฝนก็ลินมาอีกแล้ว ฮะ ลินมา อุ้ย อะไรเฮ้ย ไปว้าว รอก๊อกสองแล้วมันยังไม่โดนก็ มันจะตัวอะไร จะลงไหมจะลงไหม จะลงไหม ห่วย เข้าคอซะ บ่อยเลยแบบนี้เลยถ้าปล่อยก็เกินไปก็ ฮ่า เอ้า ป้า ปล่อยเห็นสุดดอกปานนั้น ยังบ่โดน ฝนตกเงียบเลยฝนตกมาเงียบเลย อะไรวะ กินยากแท้ เอ้า กินตั้งแต่ตอนไหน โอ้ ว่าอยู่มันก็เป็นยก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  อ่าครับตอนนี้ห้าโมงแล้วหมดเวลาหมดเวลาน้ำเดือดแล้วครับเอ้ย แต่มีมากินอยู่ โดนโดน โดนโดนค่อยมา ลงไป <laughs> มึงบ่โลกเว้ยวัดบ่วัดนั่นบ่วัดนั่นเอา บ่วัดน่ะเอา บ่วัดน่ะเอา เขาข้อไปโลดเอา เขาข้อไปโลดเอา เขาข้อไปโลดเอาโว้ย ซา มันเบบี ไป
ว่ายังบ่เสียงเมีย
คุณนายโทรมาอีกแล้ว
เออมีด้วย
แน่แน่แน่อย่าเอ่ยนามบุคคลที่สาม ห้ามเอ่ยนามบุคคลที่สาม แต่อันนั้นเสยกินอันนั้น <coughs> ปากกามากินคำคำเสยครับโอ้งงเลย ปากกามากินหกโมงเสย ปากกามากินหกโมงเสยอีกสักหน่อยอีกอีกสักข้อนึง ข้อหนึ่งก็บ่ให้ อีกข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง ที่ยกมาหยัง อีกข้อหนึ่ง ปลาขาวน้อย
โอ้รุ่นนี้บ่น้อยเด้อพี่
ฮะ
รุ่นนี้สำหรับผมบ่น้อยเด้อนี่ เออแต่มันนั่งนี่ดูไปกิน
มันรถ แมคโครมั้ง โอ้ยปลาน้อย กันปลาน้อยมันกินง่ามโลด เอาเก็บไว้หมก โอ้ย <laughs> เริ่มนิ่งแล้ว หมดแล้ว เริ่มนิ่งแล้วหมดโปรแล้ว ไล่ไหม เอาครับตอนนี้ก็ หกโมงสี่สิบแล้วครับ เบิ่งอีกสักหน่อยครับ มีอาการอยู่ครับพอมีอาการอยู่ไอปลาขาว ปลาขาวใส่งามๆอยู่ครับ เอาอยู่เบิ่งอีกสักหน่อยครับ สักทุ่มหนึ่งครับ พอมีอาการอยู่ ปลาขาวน้อยๆ ปลาขาว ใส่งามอยู่ครับใส่งามอยู่ เอาครับอีกสัก หน่อยนิดนึง ตอนนี้ก็ทุ่มสี่สิบห้าแล้วจะ จะสองทุ่มแล้วเอา สองทุ่มเก็บครับ ก็มีอาการอยู่ครับแต่ว่า ปลาอีหยังบ่เป็นเล่นเบาๆ อีกสักหน่อยอีกสักหน่อย สักเม็ดหนึ่งสองเม็ด ครับสำหรับมื้อนี้ก็คงจะพอแค่นี้ครับตอนนี้ก็สองทุ่มแล้ว ก็เงียบไปเลยครับเงียบไปเลย เออมื้อนี้ก็บ่บ่เจอของง่ายครับ แต่ปลาน้อยก็เข้าดีอยู่ครับช่วงแรกๆก็เข้าดีอยู่ แล้วก็มาฝนตกแล้วก็เงียบไปแล้วก็มาเข้าอีกประมาณ ประมาณหกโมงครับกับปลาขาวน้อยก็เข้าดีอยู่ ก็ได้หลายแต้มอยู่ครับวันนี้แต่แค่บ่ได้บ่ได้บ่ได้ตัวใหญ่ครับเนาะก็ตามไปเรื่อยๆครับสำหรับไม้นี่ มันต้องพอสักมือเนี่ย ไปครับมื้อนี้ก็คงจะ พอแค่นี้ครับผู้ที่เขามาเบิ่งเขามาชมคลิปวิดีโอนี้จนถึงเวลานี้จนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยกันสู้ผู้สู้คนครับสำหรับมื้อนี้คงจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอ้ปากกาใส่สวยๆได้สิบบวกอยู่ครับ